สวัสดี สวัสดี วันนี้มาเจอกัน เธอและฉันมาพบกันสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็ไปไหนกันมาคะ
เซเว่น
ไปเซเว่นไปทำอะไรมา
ซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์สักอย่างเลย
อ้าวไม่มีประโยชน์แล้วซื้อมาทำไมเนี้ย
ก็อยากกินนะ
ก็อยากกินแล้วมันมีประโยชน์ไหมคะ
นี่
หมดไปกี่บาท หมดเงินไปกี่บาท หนึ่งร้อยบาท ไหนดูซิได้อะไรกันมาไหนอันแรกขนมอะไรคะ
ช็อกโกแลตสีดำ
ช็อกโกแลตสีดำข้างในมีกี่ชิ้น
ชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียวด้วย กี่บาท
สิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท ไหนป๊า
อันนี้พี่
ดทุกคนหน้าตาหกสิบห้าบาทนี่นี่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งห้าสิบบาท อันนี้สงสัยจะเป็นพิเศษก็เลยหกสิบห้าบาท
แม่มาแกะ
แพงกว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามอีก มีประโยชน์ไหมคะ
มี
มียังไงคะ
อ้วน
อ้วนแล้วยังไงต่อ
ผอม
ผอมได้ไง นี่ ชื่ออะไร ชื่อขนมอะไร
ช็อกโกแลต
ขอบคุณค่ะ ช็อกโกแลต สั้นจังไหนภาษานี่จะอ่านภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะ โอ้ภาษาเกาหลีอิจเบเชอร์ เอ่ออาชริเบเชอร์ ซาน ริโอ ชาเลคเตอร์ เขาขึ้นว่าชาริโอชาเลคเตอร์นี่นะคะทุกคน โอ้แม่ไม่อยากจะอ่านเลย เดี๋ยวทุกคนจะฟังที่แม่อ่านไม่ออก ดูกันเองแล้วกันนะคะ นี่นี่นี่หกสิบห้าบาทนะคะหกสิบห้าบาทนะคะ ให้เงินไปหนึ่งร้อยบาท บอกว่าให้ใช้งบแปดสิบบาทคนละสี่สิบ
มาแกะกินมาแกะกินกัน
และนี่อะไรคะ
อันนี้แค่สามสิบห้าบาท
มันคืออะไร รายงานมา
แคนดี้
อะไรคะ
แคนดี้
ไหนมาดูซิ มันเป็นลูกอมเหรอ
แคนดี้มันเหมือนเยลลี่อ่ะ
แคนดี้ชาร์ต
แคนดี้สา
สามสิบห้าบาท โอ้โห อ่ะ หนึ่งร้อยบาท อดข้าวเย็นไปแล้วกันนะวันนี้
มาแกะกิน
ได้ค่ะ แกะเลย ไหนมันมีกี่ชิ้น ขอดูหน้าตาข้างในก่อนลูก
มัน ได้อะไรเล่นอะไรนี้
อุ๊ย อะไรอ่ะ
นี่แม่พวกเราได้
เขาเรียกตัวอะไรนะ My Melody เหรอ
ค่ะ
My Melody
นี่นะแม่ตัวนี้
ไหน โอ้ นี่ขนม มีซองขนม
อ่ะ
ดูนะคะทุกคน
มันจะวัด
อ้าว หักทำไมอ่ะ อ๋อ แบ่งพี่ โอ้ กินก่อนไม่สนใครเลยอ่ะ ยังไม่ได้รีวิวเพราะเป็นเพื่อนเลยว่ามันมียังไง หน้าตาเป็นยังไง หักอย่างรวดเร็ว เป็นไงคะ แค่ช็อกโกแลตธรรมดา
ก็ใส่ถั่วค่ะ
แพงแพงเมโลดี้ ไหนขอชิมนิดนึงค่ะ นี่แม่ชิมด้วย อยากรู้ต้องชิม
ไม่ค่อยหวาน
แพงนัก หกสิบห้าบาท ยังไม่ค่อยหวานเพราะมีถั่วผสมอยู่ค่ะ อืม อันนี้อะไรอ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
My Melody โดนรับประทานไปแล้วนะคะ เป็นไงแม่วันหวานอยู่นะ แต่ว่ามันมีแค่มีถั่วออกมานิดๆมันๆ อันนี้เป็นอะไรลูกอมเหรอ ลองแกะดูซิมันเป็นลูกอมป่ะ
แม่
วันหลังไม่ต้องซื้อแล้วนะรู้เปล่า
แม่
นี่ค่ะ ซื้อแค่ลองเนี่ยแค่นี้พอละรู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงเข้าใจไหมคะ ต้องใช้เงินให้มันเกิดประโยชน์เพราะว่าเงินมันหายากรู้ไหมคะ ปล่อยให้เข้าไปซื้อกันสองคนนี่ได้ของมาเนี่ยไม่ได้ห้ามกันเลยเนี่ยอะไรเนี่ย หืม แข็งกรุบกรุบ
สีฟ้าแล้วก็สีแดงค่ะ
อืม เอามาเทดู
เออหลุนเร็ว มีลายนี้ด้วย
ไม่ได้ว่ากินทีเดียวหมดนะเนี่ยเพราะว่าเขาให้ไว้อม อันนี้เทเพื่อนๆดู
อืม
ซองนี้ก็กินได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
มือเลิก
มันมีสี ฟ้าอ่อนด้วยค่ะ
ค่ะ เขาไว้ให้อมเล่น
อมแค่สิ่ง
ๆอ่า เก็บไว้ ไปอมต่อเรื่อยๆ เขาให้อมเขาไม่ให้เคี้ยว ถ้าเคี้ยวมันก็จะกรอบๆแต่มันจะหมดเร็ว
อันนี้ชิ้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย
แคนดี้ เป็นไงรสชาติหวานอย่างเดียวน้ำตาลขึ้น อ่ะมาฝากช่องกันหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง
NichaNeya
Family
โอเคค่ะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะคะ บ๊ายบาย หนึ่งร้อยบาทหมดไปแล้วหกสิบห้าบาทเข้าท้องเรียบร้อยใช่ไหมคะอืม
หวาน
อันนี้อันนี้แบ่งไว้กิน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ไปล้างมือให้เรียบร้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ